ອ້າວ ສະບາຍດີທຸກຄົນ ມື້ນີ້ມື້ພັກຜ່ອນເນາະ ກໍມີອາຈານເພິ່ນມາເຮັດດົນຕີນຳ ອ້າຍຊາຍສະຫວັນ ລຳເຊເນາະ
เก่าคนเดิมมาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อมาเฮ็ดนำกันนำอาจารย์คันธเนศพมาวงศาเจ้าของหลายๆเพลงในน้ำตาพวกเก้าสิบสามล้านวิวแล้วเออรีบพี่สั่งเองน้ำตาพวกเก้าน้ำตาเมียเก้า
เจ้า โอ้ย แม่น
หนอฮักเบ้าลูกสองพี่สั่งแน่
ຫຼາຍ ເພງເນາະ
โอ้ยหลายเพลงเว้ย
สาวลอนก้อยกับเพิ่นนี่ได้
ແລ້ວ ກໍ
เออสารนก้อยก็แม่น
อ้าวสบายดีสบายดีพี่น้องมาเฮ็ดสาวดนตรีได้มื้อนี้อ่าพักผ่อนพักผ่อนวันซา
ເຈົ້າ
เออปริญญาน้ำตาแม่ก็แม่นเนาะ
กรรมกรกับพักผ่อนด้วยกันวัน
ເຈົ້າ ແມ່ນ ແມ່ນແມ່ນ
ปริญญาน้ำตาแม่โอ้ยลำนี่ดังหลายประจำแต่ละโรงเรียน
หลายเพลงนะหลายเพลงนะ
ແມ່ນແມ່ນ ເຫັນເຫັນ ຫຼາຍຢູ່
สุดยอดสุดยอด อืม
ຖືວ່າຜົນງານນີ້ ໂອ້ ສຳເລັດຫຼາຍ
หลายหลายผู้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 เฮ็ดดนตรีแล้วก็ผู้อัน
ເຈົ້າ
<laughs> แต่งนำ <laughs> มื้อนี้
ຂອບໃຈທຸກຄົນທີ່ຕິດຕາມເດີ້
มามามา มานำกันพอได้มาม่วน
มีแฮง
ຈວດ ປ່ອຍນ້ຳໃຫ້ ເຕົ່າ
ขอรวมน้ำเต่า
ຂໍຢອດນ້ຳເຕົ່າ
ยอดน้ำ <laughs> ยอดน้ำเต้า
<laughs> ຢອດນ້ຳ ເຕົ່າ
ให้ลูกนั้นจะเป็นมา
มาเด้ออะไรอยากหยอดเด้อ
มีนาต่อคำ
<laughs>
โคตรพูดพูดมักยอด
แอง
ເອ
ทางนี้มีแต่ลูกวะ
ອີ
หน้าทำบุญให้มันมีเหือมีแหง
ເ ອົາ
แล้ว มันไปหา